ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
วันนี้นะพี่เฟิร์นมาเที่ยวที่ระยองมากับน้องเชอแตมด้วย นี่พี่เฟิร์นก็เลยเตรียมอุปกรณ์ ลูกโป่งยักษ์มา เขาบอกว่าพอเป่าแล้วอ่ะ มันจะความกว้างแบบ1 เมตรเลยอ่ะ
เมตรเลยเหรอ
เส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตร
ลองดูซิว่าใหญ่เกินเมตรมันจะไหวไหม
ลองดู วันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่ที่โรงแรม novotel ระยอง ริมเพรีสอร์ท
ไปหาปลั๊กกันดีกว่าไป
ปลั๊กนี่คืออะไรหมาเหรอ หมาทำปลั๊กเหรอ
<laughs>
ดูสิ นี่ไงปลั๊กตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า
คือเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีบุฟเฟ่ ดูดิชิลไหมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะมากินกันใช่ไหม
ที่บรรยากาศเขาดีมาก
อืมโหนี่ เข่ากระแทกปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะเนี่ย
ใครพี่อิงเหรอ
ภาพมันสั่นอะดิ
อันนี้ถามว่าหาซื้อที่ได้ที่ไหน ไอตัวปั๊มเนี่ยคือมันติดมากับตอนนั้นซื้อกะยางเป่าลม
อ่า สะยางนะสะลม
กะลูกโป่งเนี่ย หาซื้อมาในอินเทอร์เน็ต
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน พอแล้วมั้งครับ
ไม่ต้องให้1 เมตรสิ
ปั๊ม
ไม่ตั้ม
พอแล้ว
พี่อิงกลัวลูกโป่งเหรอ อ๋อยังไม่ตึงเลย
พอ พอก่อนพอก่อน
ยัง
เฮ้ยพอแล้วด้านนี้มันเป่งแย่แล้วเฟิร์น
พี่อิงเป็นคนกลัวลูกโป่งอีกอย่างนะครับความลับที่นี่
ไม่ใช่ด้านนี้มันปริแล้วเนี่ย
สีอะไร
เนี่ยด้านหัวมันอะ
ตรงไหน หัวอะไรอิงไม่เคยเล่นลูกโป่งเหรอ ตรงนี้ยังอยู่อีกตั้งเยอะ
ต้องเอาไอ้นั่นมัดแหละ เอาโคนมันอะมัด เอาโคนมันอะแหละมัด คืออะไรฮะ
ไม่โคนมันตึง
นี่สีเหลืองอีกอันหนึ่งฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหน
เย้
ครับตกไปแล้วใช่ไหมครับ มันหายไปไหนอีก2อันครับพี่เฟิร์น
ก็พี่อิงอะไรมันแกทำแตก พี่อิงทำแตกอ่ะ
เอ้า แล้วดูดิถามเชอแตมหน่อยดิตกใจเปล่า
แต่ดูเร็วๆจะตกใจไหม
เชอแตมตกใจไหมเมื่อกี้ดังตุ้มแล้วก็มีอีกตุ้มหนึ่งตามมา
ว่าดีเขานึกว่าแบบว่าก่อการร้ายมาเปล่า เฮ้ยน้ำแบบเย็น
หรือเราโดน sniper ที่ไหนส่องยิงวะ
น้ำเย็นสบายมากเลยแตมสนุกไหม
มาแตกทีหนึ่งสองลูกเลยอ่ะเมื่อกี้เชอแตมเห็นไหมลูกฮะ
เห็นไหมลูก
เห็นกับตาเลยป่ะหรือเห็นกับยาย
แตก ปุ้งแตกปุ้งลูกหนึ่งแล้วพ่อเห็นกับตาฮะเชอแตมนี่เห็นกับยาย
แล้วใครถือไว้อะสีชมพูใครถืออะ
พี่เป้กับนายอีฟ
แตกปุ้งลูกหนึ่งแล้ว
อ๋อไม่อิงกับนายอีฟ
อี กลูกหนึ่งเห็นตกกระจายตายตามเลย
นี่เอาแล้ว
อย่ามาแตกใกล้ๆพ่อนะเนี่ย
บึ้ม บึ้ม
เชอแตมบอกส่งมาเดี๋ยวเชอแตมทำแตกเอง
อันนี้ลูกโป่งเย้
เชอแตมไปเล่นไหมลูก ไปเล่นอะไรนะ
อันนี้มา อ่ะตีมาตีมาตีมา
เอาไปเชอแตมว่ายไปเก็บลูกโป่งนี่ดูเชอแตม
โอ้โห
นี่โอ้ยวันนั้น
ว่ายมาเก็บ
โอ้โ
ยังว่ายไม่เป็น
ลูกโป่งโอ้
ห
เลยครั้งนี้เก่งเลยเนี่ย
ยโอ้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 ย
โอ้
เอา
โอ้ย
โหเท่
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
โอ้ยโอ้ย
บ้า
เห็นไหม
โอ้ยโอ้ยเก่งมากลูก
พี่อิงยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยจะแต่ว่ายเป็น
เก่งมาก
ไม่ต้องย้ำ
แล้ว
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คืออะไรครับข้างหลังครับ
ตรงนี้โอ้
เอ้ย
ตรงนี้เชอแตมเรียกว่าน้ำพุผี
ตรงนี้คืออะไรครับ น้ำพุผีเราเข้าไปในน้ำพุผี
น้ำพุผีโอ้ ลุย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  โดนน้ำพุผีผลักออกไปกัน กระจุยกระจายเลยโอ้ย
โอ้ย
ดูน้ำพุผีโอ้โห
โอ้โห
พี่เฟิร์นนี่อาศัยน้ำหนักด้วยพี่เฟิร์นไม่กระดุกกระดิกเลย โอ้มั่นคงมาก
โอ้โห
พี่เฟิร์นนี่รากฐานมั่นคงมากเลยโอ้โห
อ้าวเฮ้ยหายไปแล้ว มันเป็นไงบ้างครับ
มันเป็นยังไงไปถึง
มันแตกง่ายเหลือเกินครับ
เมื่อกี้อาจจะเป่าตึงไปอยากให้ลูกใหญ่ๆไง
อ๋อ
แม่น้ำแบบว่ายน้ำอ่ะ
พ่ออยากเซเลยอ่ะ เอาไปลุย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 
อะไรนะ
ลุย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 
ไหนดูใต้น้ำสิ
โอ้ โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกฮะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
โอ้โห
ท่าอะไรอ่ะแดนใต้น้ำให้
แดนแดนแดน
ดูนี่อ่ะแดนอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เอาว่ายไป
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ ปุ้ม
ไอ้สองอันนั้นก็เปราะบางเหลือเกินไอ้นี่ก็เหนียวเหลือเกิน
มาเล่นมาเล่นวอลเลย์บอลกันดีกว่า
โอ้โหเล่นวอลเลย์กันดีกว่า
เอาเชอแตมตีเชอแตมตี
โอ้โห บินบินบิ บินบินบิน โอ้ บิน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 
นี่สระว่ายน้ำที่นี่น่าเล่นมากเลยนะลูกนะ
โอ้สุดยอด
สระว่ายน้ำสวยเลยนะ
สวยมากสวยมาก
เธอแต่เล่นตั้งแต่มีพระอาทิตย์สว่างสว่างเนี่ยนะยันแบบว่าพระอาทิตย์ตกแล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
พี่เฟิร์นมาแล้วพี่เฟิร์นมาแล้ว
ว้าว
แตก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  เอามา หนึ่งสอง
เอาเอามา
โอ้
โอ้โห โอ้
ดูเอาเลยนะ พี่เฟิร์นเล่นคนเดียว
เอาแตม อ่ะยอมมาเอาแตมยอมมาเอาแตมยอมมา
การยศ
เออ เอาเอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่พ้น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 
เอาเต็มเอาเต็ม
ระวังนะระวังนะ โทษครับโทษครับ ขอบคุณครับ
ค่อยๆลุกค่อยๆ เหนื่อยแล้วเล่นได้ก็เหนื่อยแล้ว แตกแน่ถ้ามันอยู่บนพื้นเนี่ยแตกแน่
โอ้โห ไม่ต้องทุ่มทุนขนาดนี้ก็ได้
ว่าแตก
ไม่เรื่องเลย
ประกบประกบ เอาหนึ่งสองสาม
มาแล้วลูกมาแล้ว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 
โอ้โห
เอ้ย
เออ
เอา ลงมาลงมาทางนี้เอ้ย
โอ้โห เฮ้ยน้ำพุผีน้ำพุผีน้ำพุผี
ไปน้ำพุผีไป
น้ำพุผี
ดูน้ำพุผีไปดูน้ำพุผี
เฮ้ยน้ำพุผี เฮ้ย น้ำพุผี ตอนนี้ลูกโป่งอยู่บนน้ำพุผีแล้ว
ตู้ตู้ตู้
โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหฮุกซ้ายต่อยขวาเข่า เดี๋ยว มันไปทำอะไรให้แต้ม
ยิงมงเอา
มง
เอาเนื้อเอาไว้ให้ดีมาก
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ไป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  โอ้พุ่งมาอย่างแรง
พุ่งอย่างแรง
พุ่งมาอย่างแรง
พี่เฟิร์น safe นิดนึงครับพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นไปก้นจำเบ้าอีก
โอ้โห ต่อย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 น้ำพุผี
น้ำเข้าจมูก
โอ้พ่อเหนื่อยมากเลยอ่ะ
พอก่อนไหมฮะ
พอก่อนค่ะ
เดี๋ยวตายฮะ
ปิดคลิป
ทำให้มันแตก
ปิดคลิปดีกว่าครับ
ปิดคลิปดีกว่า
นี่ให้น้องแตมถือแล้วปิดคลิปด้วยกันครับ
เย้วันนี้เป็นไงแตมสนุกไหม
สนุกไหม
ลูกโป่งยักษ์ใหญ่กว่าตัวแตมอีก
ใหญ่กว่าเยอะ ต้องบอกว่าข้างในใส่แตมได้6 คน
แตมได้เนี่ย แตมถือ พวกเราไปก่อนดีกว่า
ขอบคุณสถานที่มากๆเลยครับโรงแรม novotel ระยอง
ริมเพรีสอร์ท
bye bye
บ๊ายบาย